สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ดวงรายเดือน ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 2024 นะคะ วันนี้เรามาดูดวงรายเดือนกับชาวราศีกุมกัน เป็นภาพรวมการงาน การเงิน ความรักสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพรวมๆของเดือนนี้พลังงานจะเป็นแบบไหนแนวทางทิศทางของดวงชะตาแบบภาพรวมนะคะ จะไปในทิศทางไหน การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นดวงรายเดือนที่เราใช้คำว่าราศีกุม แต่เราไม่ได้เจาะเป็นรายบุคคลดังนั้น สิ่งต่างๆที่สื่อสารในคลิปนี้นะคะ ถือว่าอาจจะสมพงษ์สัมพันธ์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากัน ถ้าถามว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยภาพรวมๆแล้ว ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะคะ คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ในการปรับเนื้อปรับตัวเข้ากับสิ่งต่างๆ ให้มากขึ้นในเดือนนี้ทำไมในเดือนนี้ถึงต้องมีอะไรที่เราต้องปรับตัว นั่นหมายถึงว่าพอคุณผ่านเดือนเมษาที่ผ่านมา คุณได้รับรู้ รับทราบได้พบเจอญาติพี่น้องได้มิติมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้น ได้พบเจอเพื่อนเก่าๆหรืออะไรก็ตามมันส่งผลต่อทัศนคติมุมมองของคุณในการใช้ชีวิตที่เขาเรียกว่าไปในทิศทางที่ดีค่ะ คุณอาจจะได้ข้อมูลดีๆจากหลายๆฝ่ายหรือคำแนะนำหรืองานใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย บางท่านนะคะอาจจะมี เขาเรียกว่ามีพลังงานที่กำลังเบื่อหน่ายในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วพอไปได้เจอญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเก่าๆรุ่นพี่รุ่นน้องมันส่งผลให้อาจจะมีลู่ทางดีๆเกิดขึ้น และส่งผลให้ดวงชะตาของเราเนี่ยมีเกณฑ์การตัดสินใจใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นด้วยนะคะ ที่กระทำอยู่ถ้าอยากเปลี่ยนก็จะมีเกณฑ์เปลี่ยนในเดือนนี้นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าได้ลู่ทางอาชีพเสริมใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะ และก็จะมีเป้าหมายใหม่ๆนะคะ ในชีวิตที่อยากจะปรับเปลี่ยนให้มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในดวงชะตา จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนนะคะ และบางดวงชะตานะต้องยอมรับว่ามีเกณฑ์การเดินทางบ่อยครั้งขึ้น ทีนี้เรามาเจาะกันดีกว่าในภาพรวมของคุณนะคะ ในด้านของการงานนะ ชาวราศีกุมนะคะ ดวงของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยน ในรูปแบบของกระบวนการการทำงานนะคะ ทัศนคติมุมมองคุณจะรู้จักปรับตัวนะคะ โดยตำแหน่งหน้าที่ของคุณนะคะ ในบางดวงอาจจะมีเข้าสู่เกณฑ์การโยกย้ายหน้าที่การงานนะคะ อาจจะเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนงานหรือได้รับงานใหม่ หรือบางดวงก็ถึงขั้นเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะมีพลังงานใหม่ๆเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราฟังแล้วมันสบายใจก็คือปลายทางของทิศทางของเราเนี่ยคือเกณฑ์การตัดสินใจที่ดี รวมถึงอาจจะเป็นการเปลี่ยนจากที่ ดีอยู่แล้วอาจจะดีมากขึ้น หรืออาจจะแย่อยู่กลับกลายเป็นดีมากขึ้นนะคะ ก็ปรารถนาให้สมพงษ์สัมพันธ์กับดวงของคุณแล้วกันนะคะ แต่ก็เป็นการทำนายแบบเป็นการพยากรณ์เชิงองค์รวม ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีค่ะ มีเกณฑ์ในการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่ทำงานใหม่นะคะ ในบางท่านงานอาจจะมีการเดินทางบ่อยครั้งขึ้น และอาจจะไม่ได้อยู่ประจำกับจุดหรือว่าอยู่รวมกันอีกต่อไป อาจจะมีการได้ไปประชุมไปสัมมนานะคะ หรือการไปดูงานระยะสั้นหรืองานพิเศษจะให้ผลดีกับท่านค่อนข้างสูงนะคะ ถือว่าดีมากๆเลย ทีนี้ดวงการงานอาชีพที่โดดเด่นที่พอมองเห็นก่อนนะคะ อาจจะพูดได้ไม่ทั้งหมด เอาเป็นลักษณะงานนะคะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ องค์ความรู้นะคะ ประเพณีต่างๆนะคะ เขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิด้านประเพณี ผู้ทำงานเกี่ยวข้องกับประเพณี ไม่ว่าจะเป็น งานประเพณีงานแต่งงานนะคะ งานแต่งงาน งานบวชนะคะ งานศพ งานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับประเพณีอะค่ะ มันเหมือนกับว่าคนที่ทำอาชีพเหล่านี้ที่เหมือนกับเป็น กูรู เป็นมัคคทายก เป็นผู้ทำตามลำดับขั้นพิธีอะค่ะ แต่ว่าเกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับประเพณี อันเนี้ยจะเหมือนกับว่าคนที่ทำงานด้านเนี้ยจะมีงานเข้ามามากขึ้น ถือว่าดีมากๆนะคะ และอีกอาชีพหนึ่งค่ะ คืออาชีพที่ทำเกี่ยวกับ เขาเรียกอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเหล็ก แต่ว่าเป็นการหล่อเหล็กที่เกี่ยวกับพวกเหรียญ เหรียญวิ่งนะคะ โล่รางวัลชนะนะคะ หรือว่า เขาเรียกว่าถ้วยรางวัลชนะ คือคนที่ทำอุตสาหกรรมหรือว่ากิจการที่เกี่ยวกับการขึ้นรูป หล่อรูปเกี่ยวกับเหรียญรางวัล โล่รางวัลต่างๆนะคะ งานวิ่งเทรลก็จะมีการวิ่งมินิมาราธอนนู่นนี่นั่นก็จะมีเหรียญเนี่ยนะคะ คนที่ทำงานขึ้นรูปเกี่ยวกับเหรียญรางวัลต่างๆ โล่รางวัลต่างๆ จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น และก็เกี่ยวลิงก์ไปกับอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการยิงเลเซอร์ตัวอักษรนะคะ ตัวชื่อไม่ว่าจะเขาเรียกว่าช่างเกี่ยวกับเลเซอร์เหล่านี้นะคะ หรือการสลักเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานโล่หรือว่างานสลักชื่อคล้องจองกันภายในวงแหวนแต่งงานอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานฝีมือที่โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะฟู่ฟ้าในเดือนนี้ ชาวราศีกุมภ์ก็จะทำออกมาได้ดีนะคะ อีกอาชีพหนึ่งนะคะที่ มองเห็นก็คืออาชีพครูบาอาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒิในด้านองค์ความรู้ ผู้เชี่ยวชาญ แก่วิชาการแก่องค์ความรู้ต่างๆ จะถูกมีเกณฑ์ให้คำปรึกษามากขึ้นนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะมีชื่อเสียงตรงนี้มากขึ้นในด้านความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จะถูกสื่อสัมภาษณ์ จะมีชื่อเสียง จะ ทำงานออกมาก็มีผลงานชนะรางวัลเข้าตา ดังนั้นผู้ที่มีชื่อเสียงที่เป็นเอกอุนะคะ จะถูกสื่อมีแสงสปอตไลท์ทำให้คุณมีชื่อเสียงมากขึ้น ดังนั้นนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าเกี่ยวกับด้านการงาน คนเก่งชาวราศีกุมภ์จะสร้างชื่อเสียง ช่องทางทุกช่องทางก็จะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาแต่ละคน แต่ว่าชื่อเสียงค่อนข้างเด่นนะคะสำหรับคนที่มีความรู้เจนจัดมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แพทย์ อาจารย์เกี่ยวกับสารเคมี อาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการประมง อาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของประเพณี คือเนี่ยแหละค่ะ จะสื่อสัมภาษณ์จะมีมากขึ้น เดี๋ยวเราจะเห็นชาวราศีกุมภ์ชื่อใหม่ๆเกิดขึ้นในวงการมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ มาภาพรวมด้านการเงินกันบ้าง ถือว่าชาวราศีกุมภ์ขาเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยแน่นอน มีจังหวะขึ้นลงของดวงการเงินตลอดนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละครัวเรือนแต่ละกระเป๋าสตางค์ของแต่ละคน ตอนนี้ละค่ะ ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนนะคะ อาจจะเป็นเพราะเกี่ยวเนื่องกับช่วงเมษาคุณใช้เงินเยอะก็ได้ จนทำให้ชาวราศีกุมภ์เดือนนี้การเงินน่ะ มันค่อนข้างที่จะเหมือนติดลบ แล้วก็ไม่นิ่งนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ดึงเงินเก็บออกมาใช้ในเดือนนี้มากๆนะคะ ทีนี้คุณก็ต้องหาแผนนะคะ ในการจัดเงินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รายได้เสริมจากการแนะนำหรือใดๆก็ตาม หรือช่องทางหารายได้ใหม่ๆเพิ่มเติมเนี่ยคุณจะมีเพิ่มขึ้น แต่ด้วยการที่เราอาจจะจ่ายมากเกินไปจนทำให้เดือนนี้อาจจะอยู่ในเกณฑ์ของการติดลบหรือดึงเงินเก็บเข้ามาเพื่อจัดการกับหนี้สินต่างๆก็เป็นได้ด้วยนะคะ ดังนั้นการเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อย เด่นหรือฟู่ฟ้าลาภลอยลาภเด่นอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าหวังพึ่งตัวเลขก็ดูที่หน้าปก YouTube ของดวงของคุณได้เลย อาจจะมีตัวเลขที่คุณจับคู่แล้วสมพงษ์อาจจะนำพาโชคลาภมาให้นะคะ ทีนี้เรามาดูด้านความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดต้องบอกแบบนี้คนโสดอยู่ในโหมดของ เขาเรียกว่า safe zone อยู่ในโหมดของการที่เป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยยังไม่ค่อยเด่นเรื่องของจะมีความรักเข้ามาในเดือนนี้นะคะ ต่อให้มีเข้ามาคนโสดก็ยังคงลังเลไม่มั่นใจในรักอยู่ดี สถานการณ์ก็เหมือนแค่รู้จักแค่พูดคุยค่ะ ก็ยังไม่ถือว่าเป็นคู่รักยังไม่สมพงษ์สัมพันธ์นะคะ ยังตัวชาวราศีของชาวราศีกุมภ์เองด้วยนะคะ ยังคงมีความไม่มั่นคงในจิตใจนะคะ และก็เลยไม่ค่อยเชื่อมั่นกับความรักที่จะเข้ามาในช่วงของเดือนนี้นะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นคู่ครองคู่รักคู่แต่งงาน ต้องยอมรับว่าจะมีเกณฑ์ในการปรับตัวกันมากขึ้น หันหน้าพูดคุยแล้วก็วางแผน ถ้าเป็นคู่รักเนี่ยก็จะมีการวางแผนในเรื่องของอนาคตมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องราวการทะเลาะอะไรถึงขั้นที่จะต้องเลิกลา คนที่ทะเลาะกันอยู่อาจจะมีการหันหน้าเข้าหากันนะ เพราะฉะนั้นพลังงานคู่รักเนี่ยยังไปในทิศทางที่ดี ส่วนในคู่แต่งงานนะคะ ก็จะมีการปรับโหมดในเรื่องของภาระการเงินนะคะ คู่แต่งงานคนที่มีบุตรกำลังตั้งครรภ์ก็จะเป็นการเงินที่เกี่ยวพันกับบุตรบริวารซะมากกว่านะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพในเดือนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะการงานมันมั่นคง แต่ว่าการเงินมันไม่นิ่ง มันขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็สวิง แล้วมีเกณฑ์ดึงเงินเก็บ มันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจเป็นเรื่องปกติค่ะ ก็ทำให้คุณอาจจะรู้สึกกังวลใจเครียดนะคะ ในการบริหารการเงินในเดือนนี้มากหน่อยนะคะ อาจจะส่งผลให้คุณน่ะ คนที่เป็นไมเกรนอาจจะกลับมากำเริบ หรืออาจจะต้องทานยาต่อเนื่องนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการปวดหัวนะคะ การปวดหัวปวดไมเกรนนะคะ ปวดต้นคอนะคะ สะบักหัวไหล่อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่ามันจะหายไหมมันจะเป็นหายหายนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับสมดุลในชีวิตให้มากขึ้นหมั่นดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของตั้งแต่ศีรษะนะคะ หัวไปจนถึงช่วงหัวไหล่ข้อต่อ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยหัวไหล่บ่าสะบักเนี่ยค่ะ ต้องดูแลนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาเสริมดวงชะตาขอพรกันดีกว่านะคะ ตลอดเดือนนี้นะคะ คุณสามารถทำบุญขอพรจากทุกที่ที่คุณไปได้เลย แต่ถ้าให้แนะนำนะคะ แนะนำให้ไปขอพรจากพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ พระแม่คงคา เพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยราบรื่นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก็ทำสิ่งใดก็จะราบรื่นไม่ติดขัดไร้อุปสรรคนะคะ ถือว่าเป็นการขอพรที่ดี แล้วก็เป็นความปลอดภัยในการเดินทางของคุณในช่วงนี้ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม เดือนนี้เดี๋ยวเราก็จะผ่านไป ด้วยการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะผ่านไปเหมือนทุกๆเดือนที่เราผ่านมา ชาวราศีกุมภ์เป็นชาวราศีที่มีความน้ำอดน้ำทนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องของการวางแผนหรือเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ทีนี้ก็บริหารชีวิตดีๆนะคะ ดวงของใครขึ้นลงกระท่อนกระแท่นนะคะ เราสามารถนับหนึ่งเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ดังนั้นอย่ามองว่าเราจนแต้มหรือว่าหมดสิ้นหนทางนะ ดังนั้น ปรารถนาให้ทุกคนมีความสุขก็แล้วกันนะคะ แล้วก็จะผ่านไปแล้วคุณก็จะแกร่งขึ้นเหมือนทุกๆเดือนเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอการทำนายทายทักเรื่องราวอื่นๆกันภายในช่องนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์เป็นค่าครูให้ด้วย ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่านมีความสุขจากการเป็นผู้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ